มีเรื่องราวที่ดีและเลวร้ายเกิดขึ้นที่นี่ ทิ้งอดีตไว้แล้วไปเติบโตเถิด ถ้าวันไหนที่อดีตเปลี่ยนเป็นหนึ่งเดียวกับปัจจุบัน ถึงวันนั้นค่อยกลับมา สวัสดีค่ะ นางสาว Thanarat Phonrit สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ทุกคนอยากรู้หรือเปล่าคะว่าประโยคที่พูดตอนต้นคลิปเป็นหนังสือเรื่องอะไร ถ้าทุกคนอยากรู้ไปดูกันเลย นั่นก็คือหนังสือเรื่องฟองอากาศในสวนลับ ผู้เขียนโดยคุณ alwaysmoody จากสำนักพิมพ์ PS มีทั้งหมดจำนวนหน้า 237 หน้า ราคา 250 บาท ขนาดพกพาสะดวก เรื่องราวในหนังสือเรื่องนี้เริ่มจากเด็กคนหนึ่งที่มีชื่อว่าต้นทางรัก ต้นทางรักเป็นเด็กที่แปลกแยกจากคนอื่น ไม่คุยกับใคร ไม่สุงสิงกับใคร วันๆเขาได้แต่อ่านหนังสือใส่หูฟัง อยู่พื้นที่ที่ปลอดภัยของเขานั่นก็คือสวนลับหลังโรงเรียน แต่มาอยู่วันหนึ่งมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดทำให้ต้นทางรักได้รู้จักกับสีรุ้งและเติมใจ เขามาเติมเต็ม และทำให้ต้นทางรักรู้จักกับคำว่ารักและมิตรภาพเป็นอย่างไร จนฟองอากาศของต้นทางรักที่ได้สร้างขึ้นมามีรูรั่ว เปลี่ยนจากโลกที่มืดมนกลายเป็นโลกที่สดใสขึ้น ต้นทางรักได้นิยามตัวของเขาเองเป็นสีขาวดำ ส่วนเติมใจเป็นสีเขียว ส่วนสีรุ้งเปรียบเสมือนเป็นสีที่สดใส ขอบอกทุกคนสักเล็กน้อยนะคะว่าเรื่องฟองอากาศในสวนลับเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการก้าวข้ามผ่านคอมฟอร์ตโซน หรือทำให้ก้าวข้ามผ่านความสับสนในตัวของเราเอง ความสับสนในความสัมพันธ์ แล้วก็ยังมีผลต่อการตัดสินใจของต้นทางรัก เติมใจและสีรุ้งเป็นอย่างมากเลยนะคะ ให้ทุกคนลองนึกภาพดูนะคะว่าเด็กม.ปลายคนหนึ่งต้องเจอทั้งเรื่องอะไรหนักหนาที่ทำให้เขานั้นไม่พูดกับใคร นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ ทั้งเรื่องของความไม่แน่นอนในหัวใจของตัวต้นทางรักเอง และนอกจากนี้พื้นที่ลับในเรื่องไม่ได้มีแค่สวนลับ แต่ยังมีห้องสมุดที่เป็นมุมลับที่รู้สึกว่าใครชอบใครให้ไปแอบเขียนจดหมาย แล้วก็สอดไว้ในหนังสือทุกๆคนคิดว่าโรแมนติกไหมคะ แต่ที่ว่าเขียนจดหมายสอดไว้ในหนังสือนั้น อาจจะเคยถูกเปิดอ่านหรือไม่เคยถูกเปิดอ่านนั้น หรือจะซ่อนอยู่ในหนังสือตลอดกาลเวลา คือพอพื้นที่ในสวนลับเนี่ย เขียนไว้ว่าจะเป็นในสวนลับ ว่าที่ไหนก็ตาม ถ้าเป็นที่ที่ไม่เคยมีใครเห็น แล้วลองอนุญาตให้ตัวเองร้องไห้หรือมีความสุขดู ในแง่มุมหนึ่งเนี่ย ต้นทางรัก เขาก็ไม่ได้หมายถึงแค่ว่าที่ที่เป็นสวนลับ ที่ที่เป็นอากาศ หรือว่าที่ที่เป็นห้องสมุดในมุมลับ อย่างเดียว แต่ต้นทางรักมีคนที่ดีอยู่รอบ ไม่ว่าจะเป็นลุงของเขา ป้าแม่บ้าน หรือเพื่อนของเขา เติมใจยังทำให้ต้นทางรักได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรียกว่าบ้าน เพราะว่าบ้านของต้นทางรัก ถึงแม้จะไม่มีพ่อไม่มีแม่ แต่ก็มีคนที่รักและห่วงใยต้นทางรักมากมาย อ่านมาถึงตรงนี้ก็รู้สึกเหมือนว่า หากเราลองย้อนไปดูของตัวเราเองว่า บางครั้งเราอาจจะมองข้ามอะไรไปหรือเปล่า เราอาจจะทำให้เป็นที่ยอมรับของใครสักคนหนึ่ง แต่ในแง่อีกมุมหนึ่ง เรากลับมาเสียใจกับใครได้บ้าง เราจะกลับมาผิดหวังกับใครได้ไหม ก็มีแค่บ้านหรือครอบครัวที่รักเรา หรือ comfort zone แล้วก็การก้าวข้ามผ่านตัวเอง นอกจากนี้นะคะ เข้ามาเป็นผลกระทบต่อเด็กทุกคน ตัวของต้นทางรักเองเพิ่งอยู่มัธยมปลาย แต่ว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงขนาดเนี้ย ก็ต้องบอกเลยว่า แบบเป็นปัญหาของผู้ใหญ่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กชายรู้สึกแย่ เป็นปัญหาของผู้ใหญ่ แต่ก็ว่าเด็กชายของเรายังเป็นเด็กแม้ว่าจะมีปัญหา หรือเข้าไปยุ่งกับปัญหาของผู้ใหญ่ แต่เขาก็มีสิทธิ์ แต่สุดท้ายแล้ว คนที่ควรกลับมาแก้ปัญหานั้น ก็คงจะเป็นผู้ใหญ่ เหมือนแบบปกป้องเราสุดท้าย แม้เราจะฉีกฟองอากาศของตัวเองออกมาก้าวสู่จุดที่ไม่ใช่ comfort zone ทุกคนจะผิดหวัง ผิดพลาด จะพัง หรือจะฝันไปไกล คิดอะไรมันก็คือวัยเด็ก แล้วก้าวข้ามผ่านไปแล้ว วันหนึ่งเราหันกลับมามองตัวเราเอง เราก็อาจจะกลายเป็นเรื่องที่ตลก อาจจะเป็นสิ่งที่คอยย้ำเตือนว่าเราจะทำอะไร เราต้องคิดก่อน ต้องรอบคอบก่อน แต่สุดท้ายเราก็จะได้รู้ว่ามันจะดีหรือจะร้าย เราได้ลงมือทำไปแล้ว นั่นก็คือเป็นบทเรียนจากมัน จากที่ได้อ่าน เรื่องฟองอากาศในสวนลับนะคะ คือมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก ของช่วงวัย มัธยม ได้ลองรัก ได้ลองเลิก
หนังสือเรื่องฟองอากาศในสวนลับมันก็เป็นแค่หนังสือแนว Coming of Age มันจะลึกซึ้งขนาดไหนกันเชียว และมีประโยคที่ทัดใจและกินใจที่สุด ชอบประโยคที่ว่าการแบ่งปันความลับ อันตรายยิ่งกว่าความรักซะอีก และมีอีกประโยคหนึ่งที่ทัดใจที่สุดก็คือประโยคที่ว่า ผมไม่อยากเป็นผีเสื้อที่ถูกแผดเผาผมจะไม่เป็นฟองอากาศที่แตกสลาย ถึงแม้ว่าความจริงแล้วการ มีใครสักคนยืนหยัดเพื่อเราจะเป็นเรื่องที่มีความหมายมากก็ตาม มันเป็นประโยคที่รู้สึกว่าทัดใจที่สุดเพราะว่า แบบว่าชีวิตของเราก็ต้องการแค่นี้แหละ ไม่ต้องการอะไร มากมาย
และใครที่อยาก ลองอ่าน ฟองอากาศในสวนลับ อยากรู้เรื่องราวเพิ่ม หรือว่าอยากดูตอนจบ ว่าจะพีคแค่ไหน ลองซื้อมาอ่านดูนะคะ